สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทั้งคนจนและคนรวย อ่า พูดถึงความจนความรวยมันวัดกันที่ไหน จะว่าไปแล้วมันไม่ได้วัดกันที่ตัวมูลค่าซะทีเดียวหรอก มันวัดกันที่ความรู้จักพอ ถ้าเมื่อไรคุณไม่รู้จักพอ ต่อให้คุณมีพันล้านหมื่นล้าน คุณก็ยังดิ้นรนหา ถ้าคุณไม่รู้จักพอ คุณก็ยังเหยียบอยู่บนคำว่าจน ถ้าเมื่อไรที่คุณรู้จักพอ ความร่ำรวยคุณก็จะเหยียบอยู่อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ความจนความรวยมันวัดกันที่ไหน มันก็แล้วแต่คุณจะเอาอะไรเป็นตัววัดนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูมือลักษณะที่ว่ามีโอกาส จะร่ำรวยได้ ก็คือมือนี้อ่ามือนี้เลยนะครับ มีอะไรบ้างที่เด่นๆในมือนี้นะครับ จุดเด่นเห็นชัดถนัดตา โผล่ขึ้นมามันก็คือฝ่ามือเนี่ยเนินสุกเต็ม นะครับ ซ้ายขวา เนินสุกเด่นมาก เนินสุกเด่นแบบนี้ก็อย่าไปมองในเรื่องของกิเลสความใฝ่ ว่าเรื่องเซ็กเรื่องเพศอะไรซะทั้งหมดนะครับ มันซ่อนอะไรได้เยอะอยู่ อย่างเนินสุขที่กว้างๆเต็มๆเนี่ย เบสิกของมันก็คือความอยาก อยากดีอยากมีอยากได้ความต้องการ ความรู้สึกความอารมณ์ความต้องการตัวนี้มันก็คือเป็นด้านอารมณ์ อะไรบ้างล่ะด้านอารมณ์ การเงินการทองความรักนะ ความอยากได้อยากรวยก็นี่แหละคืออารมณ์ตัวนี้เมื่อมันกว้างเยอะ อารมณ์สุขตัวนี้มันก็เลยจะส่งผลให้เจ้าของมือ เป็นผู้ที่มีความพยายามมากขึ้น อย่าลืมว่าข้อดีของกิเลสก็คือมันทำให้คุณสู้ มันคุณทำให้คุณไม่รู้จักยอมแพ้ แต่การที่จะคุมกิเลสตัวนี้ให้ไปได้ดีนั่นแหละ มันอยู่ที่ ของแต่ละคนนะครับ กิเลสด้านลบก็คือทำให้โลภ มา มันเลยเกิดไม่รู้จักพอไงทีนี้ ด้วยเหมือนกัน อย่างคนที่เนินสุขเต็มๆเนี่ย ข้อเสียมันก็มี ใจดีใจอ่อนเห็นอกเห็นใจ มักไม่เข้มแข็งทางจิตใจนะครับ มักจะควบคุมอารมณ์จิตใจของตัวเองได้ไม่ ดีพอนะครับ แพ้เรื่องเศร้าแพ้สิ่งที่เข้ามายั่วยุ เลยซ่อนความใจอ่อนของเนินสุขที่มันเป็นธาตุน้ำมันเป็นธาตุของกิเลสและอารมณ์ไง อันนี้แหละคือสิ่งที่มันซ่อนเอาไว้ด้วย อารมณ์ความกล้าในมือนี่ไม่ต้องห่วงมันเยอะมันเยอะในทุกเรื่องทุกอย่างที่อยากจะทำ นะครับ แต่จุดเด่นที่มือนี่ไม่มันอยู่ที่เส้นตัวนี้ด้วย คือเส้น เส้นหัวใจกับเส้นสมองนี่แหละนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
คือผมจะขีดให้เห็นเป็นแนวเส้นนะครับ นี่ก็คือเส้นสมองนะ นี่เป็นแนวเส้นสมอง มีสองเส้น มีลักษณะเส้นมันซ้อนกัน สีแดงนี่คือแทนด้วยเส้นสมองนะครับมันเป็นลักษณะเส้นขาดซ้อน ขาดซ้อน แล้วก็มีเส้นหัวใจไฟทะเยอทะยานตัวนี้ วิ่งมาแตะ ในตำแหน่งนี้ความหมายของตัวนี้ก็เคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าใครมีเส้นหัวใจมาชนหักลงในใต้เนินเสาเนี่ย มันออกแนวความเก่งความสามารถก็ใช่ไฟสูงไฟดี ก็ใช่ คนที่ทำแล้วมีการคัดสรรการมองอะไรที่มัน ลึกละเอียดเพราะมันได้ถูกเสานี่ เสาคือความระแวงความละเอียดนี่คุม เลยมีนิสัยความละเอียดอยู่เหมือนกัน มีความรอบคอบในการทำงาน เมื่อบวกกับเส้นสมองที่มีเส้นมาซ้อนกันมีความซับซ้อนคิดอะไรที่มันซับซ้อนได้ มีเส้นฉีกขึ้นมาเนี่ยมีสมองใฝ่ความก้าวหน้าขึ้นมาอีกนะครับเนี่ยเส้นลักษณะแบบนี้ เรียกว่าความเก่งความฉลาดความสามารถในมือเส้นแบบนี้ทั้งมือซ้ายมือขวานี่ผ่าน นะครับผ่าน เพราะมือลักษณะมือที่เห็นเนี่ยนี่แหละเรียกว่ามือผู้บริหาร มันจะเต็มเต็ม จัดอยู่ในกลุ่มของมือที่มีพลังหยิน พร้อมที่จะรวย แต่ความกว้างความเยอะเนี่ยมันเป็นอย่างเข้ามาด้วยเลยต้องขยันหาวิธีทำหลายอย่าง สองสามอย่างแต่สิ่งที่จะคิดมาทำเนี่ย มันไม่ใช่แค่เงินสิบเงินร้อยเงินพันไงมันมอง มันมองเป็นหลัก หลักแสนหลักล้านในในการมุมมองที่จะมองไปแบบนั้น จะมาดูเส้นวาสนามือซ้ายกับมือขวามันเหมือนกันในจุดที่มันขึ้น อ่าขึ้นแบบแนวตรงๆเลยนะครับเส้นเล็กๆนี่คือแนววาสนานะ มาประมาณนี้ แล้วก็อยู่ใกล้เส้นชีวิตเหมือนกันมือซ้ายมือขวา
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ประมาณนี้นะครับ มันอยู่ใกล้เส้นชีวิตหมายความว่าเจ้าของมือเนี่ย เป็นคนที่ใฝ่การทำงานนะ มีความขยันนั่นแหละ มีความขยันเป็นต้นทุนนะครับ มันอยู่ใกล้เส้นชีวิต เนี่ยแหละคือสิ่งที่ต้องคุมดูแลเพราะมันไม่ห่างมากตัวเองต้องควบคุมเช่นมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ต้องไปในลักษณะคุมดูแลการผลิต คุมในลักษณะการผลิตแต่ไม่ถึงกับว่าต้องไปลงมือทำเองทุกอย่างไม่ใช่แบบนั้นเพราะลักษณะมือมันเป็นมือผู้บริหารอยู่แล้ว มีเส้นที่บอกว่าชีวิตหากมีการโยกย้ายเนี่ยมันจะมีหรือว่าดีขึ้นตามนี้นะครับ เมื่อชีวิตมีการโยกย้ายเนี่ยมีทั้งสองมือ นี่อีกเส้นหนึ่ง อยู่ในตำแหน่งที่ระดับใกล้เคียงกันนะ เรียกว่าโยกย้ายแล้วชีวิตจะเจริญก้าวหน้าขึ้น เกิดจังหวัดหนึ่งต้องไปเอาดี จากอีกภูมิภาคหนึ่งจังหวัดหนึ่งอย่างนี้คือการโยกย้ายแบบนี้ เจ้าของมือทำงานก็ถือว่าเป็นงานที่ โดดเด่นนะครับเป็นงานที่เพื่อทำเพื่อประชาชน แต่จะไม่บอกตำแหน่งนะครับแต่เป็นงานที่ดีอยู่นะ อยู่ในระดับสูงด้วยนะครับมือนี้ที่บอกว่าเป็นมือผู้บริหารเห็นครั้งแรกก็รู้ว่าต้องเป็นนักบริหารนั่นแหละ และจุดที่วาสนาขึ้นก็บ่งบอกว่างานมั่นคงงานมั่นคงงานในองค์กรงานในแต่ว่าบริษัทองค์กรที่ ใหญ่ๆนะครับ ทำไมจึงบอกว่ามือนี้มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้นะครับก็เพราะว่าหนึ่งแหละลักษณะของมือที่มันเต็มนะครับ เต็มแล้วก็ผิวมือก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่การร่ำรวยของมือนี้ไม่ได้รวยด้วยจากทรัพย์สมบัติใดๆจากพ่อจากแม่ที่หาไว้ให้นะ รวยได้จากความสามารถความเก่งการบริหารของเจ้าตัวนี่แหละ เพราะเส้นในมือมันก็บอกอยู่แล้วนั้นมาดูเส้นที่มันส่งเสริมอีกนะครับนี่คือลักษณะของเส้นที่ส่งเสริมในพื้นมือนะครับ ส่วนความเต็มของมือนะมันคือพลังแรงผลักดันใน อารมณ์ความคิดของตัวเองอยู่แล้วจะคิดจะทำอะไรเนี่ยมันมากก็คือจากลักษณะความเต็มของมือนะครับ จะรวยได้จากอะไรก็คือจากความเก่งของตัวเองเพราะมือนี้มีความเก่งเป็นต้นทุนก็คือเส้นสมองเส้นไอ้ที่ไล่ฟังไปแล้วนะครับแล้วก็ได้เส้นวาสนาเนี่ยขึ้นมา มีเส้นที่บริหารตัวนี้ออกมาฉีกนี่นี่ก็คือบริหารด้านของธุรกิจอันนี้คือตัวหนึ่งอันนี้คืออีกตัวหนึ่ง สองอย่างไงนี่งานประจำอันนี้คืองานธุรกิจของตัวเองที่จะเริ่มทำ มันมีจุดสองเส้นนี่แล้วก็จุดนี้ได้ทั้งเครดิตได้ทั้งชื่อเสียงเข้ามาอีกมีหุ้นหรือว่าสามารถร่วมหุ้นกับคนอื่นได้ ก็คือจุดนี้นะครับมือซ้ายที่มันบอกไว้แล้ว คนรวยเขาจะบริหารงานด้วยสมองครับนะมือแบบนี้มันมันไม่มันไม่เห็นความเป็นอย่างในมือคือการดิ้นรนการจับความลำบากนะ มันไม่ชัดมันชัดในความที่ว่าเป็นความบริหาร ถึงบอกว่ามีโอกาสที่จะ รวยจากธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยมันมีอนาคตมากเลยงานที่เจ้าตัวทำนะเรียกว่าเข้าที่ไหนก็ขายได้ที่นั่นนะ มือนี้เลยยกให้ไปว่ามือที่ว่ามีโอกาสที่จะรวยได้นั่นเองนะครับ ส่วนจะกี่สิบล้านร้อยล้านมันเป็นเรื่องของอนาคตนะเป็นเรื่องของอนาคต พอเส้นที่ขีดให้ดูเนี่ยคือเส้นที่มีลักษณะเข้ามาส่งเสริมเจ้าตัว แนวของเส้นชีวิตมันก็ลงในตำแหน่งว่ามีหลักมีฐานที่มั่นคงอยู่แล้ว เพราะถ้าสังเกตดีๆนะครับ มือคนที่รวยจริงๆเส้นมันจะไม่ได้เยอะมากๆมันจะไม่มายุ่งมามาพันกันอะไรกันมากมายนักหรอกไปดูในมือเศรษฐีได้เลยนะ โดยส่วนมากเส้นจะไม่เยอะนะครับ ครับทั้งหมดก็มีโดยประมาณนี้มือโอกาสที่จะร่ำรวยได้นั่นเองนะครับ